มีหลายอย่างเลยนี่มามาอั่น
โอ้
กินข้าวกับตำบักถั่วกับทอดปลาทู
โอ้มีหลายอย่างเลยวะ
มาแม่ นั่งนั่งนั่ง
อันนี้เฮ็ดเองเลยบ่
เออ มาแล้วบ่มาแม่มามามากินข้าวมา
เอา
มามากินข้าวนี่
เอา
มากินข้าวแม่
เอามึงได้หยังกินตวน
ตำบักถั่วกับทอดปลาทูฝามาเลยตำบักถั่วกับทอดปลาทูมาแม่ อืม
โอ้
อืม
หลายอย่างเลยตัวนี้
มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเหลือเอาเลยนั่งนั่ง
อันนี้เฮ็ดเองเลยบ่
เฮ้ยเออ
อ๋อซิมเบิ่งกันนะมันแซ่บบ่ก็ได้
ปลาทูก็ไปตึกเอง
ไปตึกเองพร้อม
แม่น
ปลาทูหรือปลาที่
ตามจริงก็เอิ้นปลาที่เด้
บ่
อืม
อืม
บ้านเราเอิ้นปลาที่บ้านโตเอิ้นปลาหยัง
แต่แล้วมันมีสองตัวก็สิปลาทูตัวมึงกันนะ
มันมีตัวเดียว
มีตัวเดียวคือปลาวันสร้างแม่มเถอะโอ้อันนี้คือตำเอง
เออกินเบิ่งเด้อ
ตำบักตำบักทั่วบ่นี่ตำบักทั่วโอ้
ตำบักถั่ว อืม
อันนี้ปลาปลาทู
ปลาที่
ปลาที่สร้างแม่เราเอิ้นหยังก็เอิ้นเฮ็ดเองเบิดเลย
เอ้เบิ่ง
มันก็น่าซิมมันก็น่าพี่น้อง
ปลาทูนี่ก็ไปซื้อเอง
อืมอืมรู้จักความนะอีตัวนี้รู้จักเอิ้นผู้เฒ่าผู้โตมากินข้าว
อืม แซ่บแซ่บ
เฮ็ดเองอีหลีบ่
เฮ็ดเอง
แม่อันนี้มันกันนะ
หือ
อันนี้ก็ทอดเองไปตึกเองพร้อม
แซ่บบ่ แม่นแซ่บบ่
นี่เฮ็ดเองอีหลีบ่ตัว
อืมอืม
ว่ามันยัง
ตึกเองอยู่สาหัวหน้าไอ้นี่ปลาทู
มันยังบ่
เป็นหยัง
รสชาติมันบ่ทันได้เดะ
เป็นหยัง ปลาฟ้าบ่
กูว่า กูว่ารสชาติมันบ่ทันได้
มันต้องเติมแน่เนี่ย
ฮะ
มันต้องเติมอืมเดี๋ยวจะเติมให้เบิ่งมา
รสชาติ เติมยังวะมึง
เท่าไหร่เท่าไหร่เติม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 เด้อ
โอ้มาใส่น้อมากินข้าว
อืมมาสิเติม
เติมยังวะฮะ
นี่
โอ้บ่
ของดี
โอ้ยเหี้ยอีห่ามึงตบบังหูมึงเลย
ของดี อ้าว
จักหน่อยก่อนบ่
แม่นแก่ปลาฟาว
อีหลีบ่
อืมมาเด้อมาเด้อมาเป๊กเด้อ
มันแม่นอยู่บ่ตวน
เออลองกินอีกติล่ะอันจะแซ่บบ่บัดนี้
ว่ามันจะมันบ่มัน
มามากินข้าว
รสชาติมันเจ้าลาวนะมึงเฮ็ดจังซี่
ทอดปลาทู
ผัวมึงนี่บ่กินข้าวนำมึงดอกแบบนี้คันสิเฮ็ดเจ้าลาวแบบนี้
เป็นหยังล่ะ อีหยังลองเบิ่งสิมันจะ
โอ้ยมันมีรสชาติหรือหยังนี่เว้ย
บ่แม่นบางหันมันบ่ทันได้ซ้อม
บ่
อืมบ่หันมันซ้อมกินนี่กินอีหลีแซ่บบ่บัด
เฮ้ย
หึ
แซ่บตัวล่ะ
เออก็บอกแล้วว่ามันแซ่บ
เฮ้ย เอ้ามึงหันมึงคือเจ้าลาวอ่ะ
อืมบ่หันมันเป็นการซ้อม
แม่นบ่
อืมบัดนี้มันได้แนวรองมันได้
โอ้ย จังซี่เลยจังซี่เลย
มันได้แนวรอง
อืม
เออมันได้แนวรองแจ๋วบ่แจ๋วบ่แซ่บบ่
แซ่บตัวล่ะ มันสิแซ่บกว่านี้อยู่แต่คันคันมันสิแซ่บกว่านี้อีก
อืมอืมอืม
ว่ามันสิแซ่บกว่านี้อีกคันคันกูได้จักโจกอะ
เอาอีกบ่
เอาตัวเนาะ
เอาแนวรองอีกเนาะ
อืมเปิดปรุงรับรส
อืม อืม
อืม
คักๆเลย
อีห่ามันก็เท่เหี้ยเบิดเสียดาย
อืมเอาเลย บ่ต้องเอาน้ำรองเด้อ เออ
อืม อ้า
เป็นหยัง
อืมจังซี้ล่ะมันแจ๋วนี่ล่ะผัวมึงมึงเป็นเป็นแม่ย่าแม่ยิงเสน่ห์ปลายจวักมึงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันรสชาติมันยอดเยี่ยมแบบนี้ล่ะกูว่า
ปลาทู อืม อืม ปลาทูนี่ไปศึกษาหัวหน้าอีนี่
เออ กูกินมึงแล้วนี่
อืมแซ่บบ่
อืมน้ำ
อืมมันเลิศกินข้าวจ้ะ
แซ่บแฮง แจ๋ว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 
กินกินกินมันกินหลายๆอืม
อืมบ่ธรรมดานี่กูว่า อืม
กินหลายๆ
อืมมึงว่าบ่ธรรมดาอืมคันสิกินนี่กินบ่ธรรมดา
อืม กินหลายๆ
การรสการปรุงแต่งรสชาติมันนี่สุดยอด
อืม
อืม
นัว อูมามิ
ของแท้ของแท้
อืม เอาอยู่บ่
เอาเอาอีกตัวมึงก็จะตักบาตรมึงจะถามพาไม่อีตวน
ดำดำ
อีตวนขี้มูกเกิด
ดำดำ ดำดำอ่ะอ่ะเอาเป็นถ้วยบ่
หามึง
ตวงสวง
เอ้ย
เดี๋ยวบ่
มันได้ทีเลยเด้ตวน
อืม
มึงว่าบ่ล่ะ
อืมเขาทาปลาเลือ
หึ
เขาทาปลาเลือ
อ้าย
อืม
ส่วนมึงนี่สุดยอดเลยการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมึงเนี่ย
แม่ แม่สีเรือน
อืม
แม่สีเรือน
สุดยอด
อืม
จังซี่ล่ะผัวมึงเนี่ยฮักแท้มึงแท้ๆ
อืม
คันมึงสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมึงสิจังซี่เลย
แม่นบ่
รสชาติของมึงเฮ็ดยอดเยี่ยมว่า
อืมกินหลายๆกินหลายๆ
อืม
<laughs>
อีตัวน่ะเอากูมานอนนี่เด้อ
อย่าเพึ่งเมาติล่ะ เมาหยังเดียวนี่อืม
มึงก็ให้ปุ่มรับรถกูหลายโพด
<laughs> เมาอิหยัง
โอ้ยไปขอบใจหลายกูบ่ไหวแล้วกูเมื่อก่อนนะ
เออ ไปฮอบ่
บ่หามึงเอาแล้วกระสอบปานกูไปใส่ทิพเขามึงอยู่นี่หามึง
ฮอ อ้าวอ่ะโอ้ย มาโตปลาเลยจะเอาติ๊บเขาคนไปเนาะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่างดีๆย่างให้ตรงเมาหยังเดียวนี่โอ้ย โอ้ย